อย่างเงี้ยมีไหม
ได้เหรอ
เออคือหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะไปดู
เดี๋ยวให้ดำกินก่อน กินไปหมดแล้วดำไม่ได้กิน
ครูครับป้ายมีไหมครับ
ต้องกินก่อน
นี่ใกล้จะหมดแล้ว
มีแค่นี้เอาแค่ไหนแค่นั้น
โอเค
เอาแค่ไหนแค่นั้น
น้ำมันอะไรอะ
อ๋อ
นี่ชิมสิ
ครับผม
ป้ายหมดก็คือหมด
หมด อันนี้เราทำมาเลยนะ ป้าย
ป้ายแปะข้างกล่องเนี่ย
อ๋อ นี่นะ
แล้วก็โพสต์ใส่ในโทรศัพท์เนี่ย
แน่นอน
แล้วก็ส่ง
อ๋อ
ข้างใน
ครับ
ให้ตะลีอัน
โชว์ฝีมือ
ให้ตะลีอัน
อันนี้ยังไม่ติดป้ายนะติดแล้ว
ติดแล้วที่หัวแพ็คใส่ขนมแล้ว
อ๋อนี่ไงนี่ไง
เอาไม่มีสติกเกอร์อัน เอาไม่มีสติกเกอร์มา
กำลังหาอยู่
ยังไม่ได้แกะเลยเมย์ดึงด้วย
หมดแล้วนี่ไง นู่นไงนู่นมาใส่ หมดแล้วนู่นมาใส่สิ
ผสมไหนอะ
ของนี่ต้องขับไปผสมไป
แป้งไข่แป้งอะไรอ่ะ
นี่เหรอ นี่เหรอ
จ้ะ เอาเยอะแค่ไหนอ่ะ
จะทำอะไร
เอาใส่ไปเลยใส่เลย
อันนี้มันคนให้แป้งมาเข้า
อ๋อยัง
เป็นไหม
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
นี่อะไรเนี่ยมันจะย้อมอะไรมันไม่เลยว่ะ
มันโยนเลย
กินได้เลยใช่ไหม
น้ำดำมีไหม
กินไอ้สลัดป่ะ
เงียบเงียบลองดูว่าใช้ได้ไหม ถ้าผ่านไม่ได้เอาแค่นี้
ใส่เป็นไงอ่ะ
ถามว่าดำเขาผ่านว่า
บรรจุใส่อีก
ใส่อีกใส่อะไร
ใส่มายองเนสอีก
แต่เขาก็ให้ใส่หมกปูอัดอ่ะจ้ะ
ปูอัดอ่ะ
อันนี้อันที่ร้อนๆอยู่ ยังไม่
กินของร้อนนี่
มายงนี้
เดี๋ยวจะเนี่ยของคาวมั้งนะ บอกแม่บ้านเขาเรียกของคาวต้องการของคาวแล้วของหวานไม่เอา
จัดไป ไอ้บดมาทำไปแล้ว จัดไปได้หมด
ไหวน้ำตาลขึ้น
เสนอมาอย่างเดียวแหละ เดี๋ยวสนองเอง
มีรัฐบาลก็พอประทังนะ ทางรัฐบาลนะสิ
เดี๋ยวฉันทำขาย
โอ้เนี่ยใช้ได้ยังพระบาทเนี่ย
ที่ไหน
ฮะ
เนี่ยดูสิ
ได้แล้วได้แล้ว
มันไม่ยากมันสำเร็จไอ้นี่มันก็อร่อยอยู่แล้ว
ของมี
หั่นใส่ประกอบ
ไม่ยากตอนทอดเท่านั้นเอง
แต่ถ้าใส่ร้อนๆแล้วมันจะเป็นเหือ
แล้วพอเย็นก็กลัวเหนียวได้ไงวะ
บัตรน้ำมันนี่
เหนียวแล้วมันเป็นแบบนี้
หุ่นไม่ได้หุ่นดำ
ใช้อะไรใช้
ใช้มันบัวแล้ว
มอง
อันนี้หั่น
บัวแน่เลยเพราะมันพวกนี้มันกรอบนาน
ไอ้พวกนี้น้ำมันบัวของทอดได้กรอบ
เห็นว่าเห็นผู้ยาวเลย เห็นว่าเห็นขายเมย์แล้ว
ก็ทอดมันบัวมันไม่เหี้ย
แล้ว
มันบัว
แล้วจะจุ่มอันนี้ นี่จะไปแล้ว
ไปไหนอีกอะ
ไปสวนมะม่วงมะม่วง
ไปที่ไหน
สวน
อะไรจะออกสวยแล้วถ่ายรูปก่อนสิ
ไปถ่ายรูปลงก่อน
แล้วไม่เหรอ
ยัง
พี่เล็กคนใหญ่เลยพี่เล็ก พี่เล็กคนใหญ่เลย ใช่
โหนี่มันเลงเขาด้วยนะเนี่ย
ครับผม
ของเขานั่นเนี่ยเนี่ยทำเนี่ย
อย่างนั้นถ่ายรูปตัวพี่เอ็มถือขนมปังด้วยค่ะ
เออเวลากินด้วย
อืม